เรื่องของการทำน้ำพระพุทธมนต์ในพระพุทธศาสนา ยังมีหลายท่านที่เข้าใจว่าเป็นเรื่องเดรัจฉานวิชา เพราะอ้างว่าขัดแย้งกับพระสูตร 13 พระสูตร มีสามัญญผลสูตร มีพรหมชาลสูตร มีชาริยสูตร เป็นต้น ซึ่งถ้าศึกษาให้ดีให้ลึกซึ้งจากภาษาบาลีจริงๆ จะเห็นว่า คำว่าอาจมนังกับนหาปนัง ที่แปลมาเป็นภาษาไทยว่าพ่นน้ำมนต์รดน้ำมนต์จริงๆแล้วไม่ได้แปลถูกตรง เพราะคำว่าอาจมนังกับนหาปนังในภาษาบาลีนั้นเป็นพิธีกรรมนอกศาสนา เป็นพิธีกรรมที่ใช้น้ำที่เชื่อว่าศักดิ์สิทธิ์อย่างเช่นน้ำคงคา เอามาร่ายองค์การหรือสวดประชันคือสวดสรรเสริญเทพเจ้า จากนั้นจึงนำน้ำมาล้างหน้าเพื่อชำระล้างบาปและเพื่อความเป็นสิริมงคล หรือนำน้ำมาบ้วนปากเพื่อให้ปากศักดิ์สิทธิ์เป็นวาจาสิทธิ์เป็นสิริมงคล กับอีกแบบหนึ่งคือนหาปนัง คือการนำน้ำที่เชื่อว่าศักดิ์สิทธิ์อย่างเช่นแม่น้ำคงคามาร่ายองค์การใส่เครื่องประกอบต่างๆ จากนั้นนำไปอาบส่งให้แก่ผู้อื่น เพื่อเป็นการชำระล้างบาปให้ หรือเพื่อความเป็นสิริมงคล นั่นจึงจะเป็นนหาปนังและอาจมนังจริงๆ ซึ่งทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่ ถ้าใครอยากจะดูให้ไปเมืองพาราณสี ยังจะเห็นนักบวชจากศาสนาอื่นๆนั้น ใช้น้ำมนต์ทำพิธีกรรม และก็เรียกเก็บเงิน 10 รูปีบ้าง 20 รูปีบ้าง 50 รูปีบ้าง ก็ยังมีอยู่ในพิธีกรรมนี้ ซึ่งการทำน้ำพระพุทธมนต์ในพระพุทธศาสนาจากบทรัตนสูตร ในอรรถกถารัตนสูตรนั้น ท่านใช้คำว่าน้ำพระปริตไม่ได้ใช้คำว่านหาปนังกับอาจมนัง ดังนั้นจึงไม่ได้ขัดแย้งกันเลย ถ้าเราศึกษาจริงๆจากต้นภาษาจากต้นเขาบาลี เราจะรู้ว่าสองสิ่งนี้ไม่ได้ขัดแย้งกัน แต่เอาแหละในเมื่อศึกษาภาษาไทยแล้วแปลมาเป็นการพ่นน้ำมนต์การรดน้ำมนต์เป็นสิ่งที่ผู้แปล แปลให้เข้ากับวัฒนธรรมของไทยเรา แต่จริงๆแล้วเป็นหมวดหมู่เดียวกับคำต่อไปที่พระพุทธเจ้าตรัสนั่นแหละคือการบูชาไฟเป็นพิธีกรรมนอกศาสนานั่นเอง และแปลมาเป็นพ่นน้ำมนต์กับรดน้ำมนต์จริงๆก็ยังพอสืบเขาได้ ทั้งที่ไม่ได้แปลถูกตรงซะทีเดียวนั่นแหละ การที่ใน 13 พระสูตรนั้นระบุคำว่าพ่นน้ำมนต์กับรดน้ำมนต์จะเห็นว่าใช้อยู่2คำนี้เท่านั้น แต่ไม่ได้ใช้คำว่าทำน้ำมนต์ ไม่มีคำว่าทำน้ำมนต์เป็นเดรัจฉานวิชา บางท่านอาจจะคิดว่าเป็นการหัวหมอเป็นการหาช่องหาคำพูด ก็ต้องบอกว่าด้วยสัพพัญญุตญาณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์จะไม่พลาดเพียงเรื่องนี้ ถ้าพระองค์จะตรัสคือพระองค์จะตรัส ถ้าพระองค์ไม่ตรัสก็คือพระองค์ไม่ตรัสนั่นเอง เพราะการแสดงธรรมของพระพุทธเจ้าทุกครั้ง พระองค์จะไม่แสดงให้ขัดแย้งกัน อีกทั้งพระองค์จะแสดงธรรมทุกครั้งประกอบด้วยสมาธิ สติ ปัญญาอันเลิศของพระองค์ และนอกจากนี้ในพระวินัยปิฎกก็ยังไม่มีการห้ามภิกษุทำน้ำมนต์ จะห้ามก็ต่อเมื่อภิกษุทำแล้วตั้งตนเป็นหมอผี ข้อนี้เป็นอาบัติทุกกฎ ภิกษุทำการดีดน้ำมนต์เพราะมีกำหนัดในมาตุคามหรือสตรี ข้อนี้เป็นอาบัติทุกกฎ หรือภิกษุทำน้ำมนต์เพราะประจบคฤหัสถ์ ข้อนี้ก็เป็นอาบัติทุกกฎ แต่การห้ามทำน้ำมนต์ไม่มีในพระวินัยใดๆทั้งสิ้น ข้อนี้ก็แสดงให้เห็นชัดแล้วว่าพระพุทธเจ้าไม่ได้ตรัสพลาด ไม่ได้ตรัสผิดนั่นเอง ดังนั้นอรรถกถารัตนสูตรแม้จะมีเพียงหนึ่งอรรถกถา แต่ก็เป็นสิ่งที่มีอยู่จริง และก็เป็นสิ่งที่ไม่ได้ขัดแย้งกับ 13 พระสูตรที่ยกขึ้นมาอ้างนั้นเลย ประการที่2 เรื่องการทำน้ำมนต์แม้จะมาจากอรรถกถารัตนสูตรก็ตาม แต่อรรถกถานั้นก็ไม่ใช่สิ่งที่เราจะสามารถละเลย เพิกเฉย หรือไปกล่าวตู่ว่าเป็นสิ่งที่แต่งขึ้นใหม่ได้ เพราะอรรถกถานั้นแต่เดิมประกอบด้วย 1 ส่วนที่เป็นพุทธพจน์ เป็นพุทธภาษิตโดยตรง เป็นคำของพระพุทธเจ้าที่มาจากส่วนของปกิณกะเทศนา 2 เป็นส่วนที่เกิดจากอรหันเถระที่ได้รับการรับรองจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยตรง ที่ขยายความอธิบายธรรมให้ถูกตรงตามพุทธาธิบายของพระศาสดา อีกทั้งยังเป็นการบอกบริบทของเหตุการณ์ว่าพระพุทธเจ้าแสดงธรรมที่ไหนกับใครเมื่อไหร่อย่างไรเป็นไปเพื่ออะไร ดังเช่นที่ปรากฏในรัตนสูตรอันนี้ไม่ใช่สิ่งที่คนในชั้นหลังจะนั่งเขียนแล้วเขียนขึ้นมาใหม่ได้ เป็นสิ่งที่จะต้องอยู่ในเหตุการณ์ ดังนั้นพระอานนท์จึงได้บอกเล่าเรื่องราวเหล่านี้เอาไว้ให้กลายเป็นอรรถกถานั่นเอง แล้วก็ส่วนที่3แห่งอรรถกถานั่นเป็นส่วนที่อรรถกถาจารย์ได้เขียนเสริมเพิ่มเติมขึ้นมาเพื่อขยายส่วนธรรมขององค์สมเด็จพระศาสดา จะไม่แตะในส่วนของบริบทต่างๆ จึงเป็นอันว่าแม้จะเป็นเพียงแค่อรรถกถา แต่ก็ไม่ใช่สิ่งที่จะถูกด้อยค่า หรือถูกใครกล่าวตู่ว่าเป็นสิ่งที่แต่งขึ้นใหม่ได้ ข้อมูลนี้เราสามารถจะสืบค้นได้ เพราะเป็นข้อมูลที่นักวิชาการทางพุทธศาสนาฝั่งตะวันตกก็ดี ทางศรีลังกาก็ดี พม่าก็ดี อินเดียก็ดี ใช้ข้อมูลนี้ร่วมกันทั้งหมด เราสามารถหาความจริงในจุดนี้ได้ ไม่ใช่เพียงแค่ฟังสืบต่อกันมา แล้วก็ตัดสินว่าอรรถกถาเป็นสิ่งแต่งขึ้นใหม่ ดังนั้นเมื่ออรรถกถามีอยู่ แล้วก็ไม่ได้ขัดแย้งกับเนื้อหาในพระไตรปิฎก ก็เป็นอันว่าการทำน้ำมนต์มันก็มีปรากฏหลักฐานอยู่จริงๆ อีกทั้งในบทรัตนสูตรถ้าเราศึกษาเราจะพบว่าบทนี้เป็นการทำสัจจกิริยา สัจจกิริยาคืออะไร สัจจกิริยาคือการอ้างเอาคุณอันประเสริฐมาเป็นกำลังมาเป็นปัจจัยให้เกิดความสวัสดี ในบทนี้จะมีการพูดถึงคุณของพระพุทธเจ้า แล้วก็จบลงที่ว่าเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ ด้วยสัจจวาจานี้ขอความสวัสดีจงมี การทำสัจจกิริยาเป็นการอธิษฐานฤทธิ์ แบบเดียวที่พระพุทธเจ้าไม่คัดค้านในศาสนานี้ ดังนั้นถ้าเราศึกษาจริงๆเราจะรู้ว่าบทนี้เป็นสิ่งที่ใช้อานุภาพแห่งพระรัตนตรัยอานุภาพแห่งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นกำลังเป็นเครื่องช่วยบรรเทาทุกข์นั่นเอง ประการที่3คนจะคิดว่าการทำน้ำมนต์ถ้าทำได้จริงก็จะเป็นการหักล้างกับกฎแห่งกรรมหรือว่าขัดแย้งกับกฎแห่งกรรมซึ่งจริงๆแล้วไม่ได้เป็นอย่างนั้นเพราะกฎแห่งกรรมแม้จะเป็นเรื่องตรงไปตรงมาว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วแต่รายละเอียดของวิบากกรรมนั้นซับซ้อนยิ่งนักพระเจ้าจึงได้จัดกรรมวิบากเข้าเป็นส่วนหนึ่งของอจินไตย4ประการเป็นสิ่งที่รู้ตามได้ยากนั่นเอง ซึ่งการที่ทำน้ำมนต์แล้วคนสามารถระงับยับยั้งภัยในเบื้องต้นได้ มันมีปรากฏชัดเจนในอรรถกถาแห่งรัตนสูตรแล้วก็มีปรากฏสืบเนื่องต่อเนื่องมาจนปัจจุบันในพงศาวดารของทั้งกรุงศรีอยุธยาแล้วก็ของรัตนโกสินทร์ เมื่อคราวที่เกิดโรคระบาดขึ้นก็จะนิมนต์พระสงฆ์ได้ช่วยกันเจริญพระพุทธมนต์เพื่อระงับดับภัยนั้นข้อนี้ก็มีปรากฏอยู่ในพงศาวดารไทย อีกทั้งถ้าเราจะกล่าวหาว่าสิ่งนี้ขัดแย้งกับกฎแห่งกรรมนั้นเราก็กล่าวหาไปถึงพระพุทธเจ้าด้วยเพราะคราวหนึ่งพระพุทธเจ้าเสด็จไปโปรดพระองคุลิมานซึ่งก็เป็นการไปห้ามพระองคุลิมานไม่ให้ประหารชีวิตแม่ตัวเอง ซึ่งหากแม้พระองคุลิมานฆ่าแม่ตัวเองแล้วไซก็จะเป็นการปิดกั้นมรรคผลโดยสิ้นเชิงนี่ถ้าเราจะกล่าวหาพระเจ้าไปขัดกฎแห่งกรรมเขานั่นก็หมายความว่าเราว่ายันพระพุทธเจ้าหรือคราวหนึ่งพระพุทธเจ้าตรัสกับนางปดาจาราให้มีสติด้วยคำว่าดูก่อนน้องหญิงขอเธอจงมีสติเถิดและปดาจาราจากที่บ้าก็กลับมามีสติทันที และพระเจ้าก็แสดงธรรมจนปดาจารา กลายเป็นพระโสดาบันถ้าเราจะว่าพระเจ้าไปขัดแย้งกฎแห่งกรรมเขาก็ว่ายันพระพุทธเจ้า ซึ่งจริงๆมันก็มีเหมือนกันที่พระเจ้าก็ไม่สามารถทำได้ในการขวางกฎแห่งกรรมอย่างเช่นครั้งที่พระเจ้าไปห้ามวิทูธภะไม่ให้ยกกองทัพไปกวาดล้างชาวศากยะพระองค์ไปห้ามถึง3ครั้งแต่ในครั้งที่4พระองค์ไม่ได้ไปห้ามเพราะพิจารณาแล้วว่าสิ่งนี้เป็นกรรมที่ผูกพันกันมา แล้วพระเจ้าพยายามก่อนแต่ว่าเมื่อทราบว่าเป็นกฎแห่งกรรมพระองค์ก็เคารพในกฎแห่งกรรมนั้น ดังนั้นเรื่องแห่งกฎแห่งกรรมนั้นการที่เรา จะมาเจอพระพุทธเจ้าจะมาเจอพระธรรมของพระองค์จะมาพบพระอริยสงฆ์ได้มันจะต้องมีกุศลธรรมนำพามา แม้ว่าตัวเราจะประสบกับอกุศลกรรมวิบากทุกข์ทรมานแสนสาหัสแต่มันจะมีส่วนที่เป็นกุศลธรรมชักนำมาให้พบคุณของพระรัตนตรัยแล้วก็อาศัยอำนาจแห่งคุณพระรัตนตรัยนั่นแหละเป็นปัจจัยเป็นเครื่องเกื้อหนุนที่ทำให้ระงับยับยั้งทุกข์ในเบื้องต้นได้ เพราะฉะนั้นเรื่องของการทำน้ำมนต์ไม่ได้เป็นการขัดแย้งต่อกฎแห่งกรรม ประการที่ 4 เรื่องการทำน้ำมนต์เป็นของมีผลหรือไม่มีผล ข้อนี้หลายคนก็สงสัยกัน ก็ต้องบอกว่าการทำน้ำมนต์ก็เป็นศาสตร์หนึ่ง เช่นเดียวกับโหราศาสตร์และไสยศาสตร์ เป็นสิ่งที่มีมาก่อนพระพุทธศาสนา และก็จะยังคงมีสืบไปแม้พระพุทธศาสนาจะเสื่อมสลายไปแล้ว ดังนั้นศาสตร์ใดก็ตามที่มันคงอยู่ได้ มันล้วนแต่มีคุณของมัน มันจึงดำรงอยู่ผ่านกาลเวลามาได้ ถ้ามันไม่มีคุณ มันจะไม่สามารถดำรงอยู่มาได้ แล้วพระพุทธเจ้าตรัสเพียงแค่ว่าศาสตร์เหล่านี้เป็นเดรัจฉานวิชา คือมันเพียงแค่ขัดขวางมรรคผลพระนิพพาน แต่ไม่ได้ตรัสว่าศาสตร์เหล่านี้มันมีจริงหรือไม่มีจริง อีกทั้งการที่เราไม่เคยเจอของจริง ก็ไม่ได้หมายความว่าของจริงจะไม่มีอยู่จริงๆ เรื่องการทำน้ำมนต์ ถ้าเราอ้างอิงจากอรรถกถาในรัตนสูตร การทำน้ำมนต์ที่พระเจ้าสอนให้พระอานนท์ได้ทำ มันก็มีผลจริงๆในการระงับดับภัยพิบัติต่างๆ และการทำน้ำมนต์นั้นจะให้มีผล มันก็มีกระบวนการกรรมวิธีที่จะทำให้มีผลอย่างนั้นอยู่จริงๆ เพียงแต่ว่าเราอาจจะไม่เคยเจอของจริง ก็ไม่เป็นไร ถ้าเรามองพื้นฐานการทำน้ำมนต์ก็สามารถจะช่วยในเรื่องจิตใจได้ มันไม่สามารถจะทำให้พ้นทุกข์ได้จริงหรอก แต่มันสามารถระงับทุกข์ภัยในเบื้องต้นได้ แล้วก็ทำให้เป็นบันไดไปสู่การเจริญอริยมรรคเพื่อจะเป็นการระงับทุกข์ในที่สุดได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นมันมีคุณของมัน มันจึงดำรงอยู่ได้ และประการสุดท้ายประการที่ 5 เรื่องของการทำน้ำมนต์นั้น ก็มีสืบมาตั้งแต่ในสมัยพุทธกาล และก็มาจนถึงปัจจุบัน พระมหาเถระในบ้านเราตั้งแต่ระดับสมเด็จพระสังฆราชลงมาจนถึงพระสุปฏิปันโนต่างๆ ก็ยังทำให้เราได้เห็นอยู่เป็นปกติ อย่างสมเด็จพระสังฆราชพระองค์ปัจจุบันกับพระองค์ก่อน พระองค์ก็เป็นผู้เจนจบในภาษาบาลี พระองค์เป็นปริญญาธรรม9ประโยค ดังนั้นพระองค์แตกฉานในภาษาบาลี มีหรือพระองค์จะไม่รู้ว่าการทำน้ำมนต์นั้น เป็นเดรัจฉานวิชาขัดต่อพุทธฎีกาหรือไม่ จึงเป็นอันว่าเราไม่ควรจะกล่าวตู่กล่าวโทษ เพียงเพราะเราศึกษามาอย่างไม่แตกฉาน ว่าการทำน้ำมนต์เป็นเดรัจฉานวิชาเป็นสิ่งที่ขัดแย้งกับพระสูตรต่างๆ ดังที่ได้กล่าวมาแล้วนั้น ถ้าเราไม่ชอบเรื่องการทำน้ำมนต์เราไม่ชอบในเรื่องการทำสัจจกิริยา ไม่ชอบเรื่องฤทธิ์เราก็เพียงแค่ผ่านไปดูเรื่องอื่นธรรมของพระพุทธเจ้ามีมากมาย เราก็หาธรรมที่สอดคล้องต้องกับอัธยาศัยของเรา แล้วก็ปฏิบัติในธรรมนั้น จนบรรลุมรรคผลพระนิพพานของเราไป เท่านั้นก็ได้ ไม่จำเป็นจะต้องประนาม ไม่จำเป็นจะต้องหักล้าง ไม่จำเป็นจะต้องคัดค้านธรรมในส่วนที่เราไม่ชอบ และเราก็ยังไม่รู้ความจริงว่าธรรมนั้นแต่งขึ้นใหม่ หรือเป็นของดั้งเดิม เราก็ไม่ได้รู้ความจริงในจุดนั้นจริงๆ ดังนั้นจะเป็นประโยชน์อะไร กับการที่เราจะไปกล่าวตู่ไปกล่าวหาว่าการทำน้ำมนต์นั้นเป็นเดรัจฉานวิชา โดยที่เราไม่ได้รู้ความจริง ไม่ได้ศึกษาอย่างลึกซึ้งจริงๆ การที่พูดถึงเรื่องน้ำพระพุทธมนต์ในวันนี้ ก็ไม่ใช่ว่าจะส่งเสริมสนับสนุน การทำน้ำพระพุทธมนต์จนเป็นล่ำเป็นสัน เป็นเรื่องเป็นราว จนชนิดที่ว่าเบียดบังพระสัทธรรมที่แท้ที่จะนำไปสู่ความพ้นทุกข์อย่างถาวรแต่อย่างใด แต่ เพื่อต้องการจะธำรงรักษาเอาไว้ ซึ่งเนื้อหาในพระไตรปิฎก และพระอรรถกถาที่บริสุทธิ์สมบูรณ์ที่สุดให้คงอยู่สืบไปตราบนานเท่านาน